กฎาเนี่ย เป็นวันเกิดคุณครูอรพิน
โอ้
แต่ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่แสดงความยินดีวันคล้ายวันเกิด วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ผ่านมาเก้าวัน
เจ็ดเหมือนกัน
ก็เจ็ดเหมือนกัน
ก็ย้อนหลังได้
จะขออนุญาตเอ่อย้อนหลังวันนี้นะครับย้อนหลังวันนี้ โอ้โห
กินเลย
ไอ้ที่ท้องอะเผื่อไว้เผื่อไว้
อุ้ยดับแล้ว
ไป
ลมมาทางไหนอ่ะ
จะให้ยืนบังลม
ลมธรรมชาติแล้วห้ามไม่ได้แล้วคนนี้
ดับแล้วดับเลย
ดับไปแล้ว
เดี๋ยวก็จุดเดี๋ยวก็จุด
บังหน่อยบังหน่อยบังหน่อยบัง
จุดเลย ยืนบังลมไว้
ลมอยู่ตรงไหน ลมยัง
ปิด
เดี๋ยวหลังจากเป่าแล้วค่อยจุด ตอนนี้อวยพรอะไรกันก่อน
ก็จาก
ไปเลยพี่แดงมาอยู่ข้างๆขุดตัวเล็กอะขยับไปทางนู้นขยับไปทางนู้นเออเอองั้นพี่ขยับไป
แสดงความยินดี กับคุณครูอรพิน สองหกสองหกแต่เป็น เป็นเพิ่มเป็นหกสิบเจ็ด ในวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคม ก็วันนี้เราก็ตั้งใจมาอำนวยอวยพรให้ทั้งคุณครูอรพินแล้วก็ท่านนายอำเภอ ได้เป็น สีเป็นสุข มีความสุขสบายใจเงินเที่ยวเยอะ นะครับ จากใจพวกเราทุกคน Happy birthday to you.
เป่าเลย เป่าเลย ลมช่วยเป่าแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เป่าเป่าเลยไม่เป็นงั้นคือลมมาช่วยเป่า
อ่า
มีความสุข มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
พี่ พี่ปองชัยตัวแทนตัวแทนน้องตัวแทนน้องพี่ปองชัย ไข่ไข่
โตเก็บไม่เช้าเป๊ะเลย
อันนี้ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เขียว
ไข่แน่นอนแข็งแรง
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
แสดงความรู้สึกนิดหน่อยก็ได้ครับ
ขอขอบคุณ
หัวหน้าครัว แล้วก็เพื่อนๆครัวทุกคนนะคะ ที่ จัดอำนวยอวยพรให้ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนค่ะ
สาธุ ตอนนี้กลับไปหา คุณครูอรพินร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ
ตัดเท่าไหร่แล้วตัดยาวงี้เลยหรือเอา
นี่นี่นี่มีจานแบบนี้
ยาวเลยเนาะ
ตัดยาวไปก่อนแล้วก็
ค่อยแบ่งค่อยแบ่งซอยนะ
ใช่แล้วก็ค่อยซอย
ก็บวกเลยป่ะ
เนี่ยที่เขาว่าหายไปได้ข้างบนเนี่ย มันจะไปรื้อฟื้นได้ไหมนะ
ได้ตีแหละ
ไอ้นี่นะติดไปอ่ะ ไม่เราไม่รับสารโลก ต้องรออีกขั้นเนี่ย
นี่เลยนะ
ตรงไหนปี้อ่ะ
นี่นะ
โอ้ยพอกันส่งเลย
มันเอามา
โอเค
ประโยชน์มัน ด้วยกันนะในบริษัทของท่านที่เกิดจบมา
มันมันเกินตาครับเลย จ่ายมาจำไปแล้วเนี่ย
ผลประโยชน์
อ๋อนี่ไงซอยจริง
เสร็จ
เสร็จเสร็จมาเสร็จ
ๆเป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ไอ้ที่รื้อรู้ว่า เอาไอ้ที่มันไปคัดคนไป
นี่นี่
ต้องโวย
หมดแล้ว
เนี่ย
ของ
เนี่ย
พี่ยุทธของพี่ยุทธ
โอเค หนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้โห สวยไม่มีใครเกินใครเลย แข่งกันนะ